สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ในเดือนที่ผ่านมานะครับซอบอกแล้วว่ามี2ประเด็นที่จะคุยให้ฟังนะครับประเด็นแรกซอบอกไปแล้วในเดือนที่ผ่านมานะครับการคบคนหรือการเข้าสังคมต้องดูให้รอบคอบในเดือนนี้สิ่งที่เป็นกังวลจริงๆมีหลายเรื่อง นะครับทั้งที่ว่าดาวพฤหัสอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆชาวราศีมังกรต้องได้ดิบได้ดีมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีในเรื่องของการศึกษาเข้ามามีความสำเร็จในชีวิตเข้ามาโดยเฉพาะใครที่อยู่ในวัยการเรียนการศึกษานะครับชาวราศีมังกรบอกได้เลยว่าเป็นคุณแก่ดวงชะตาอย่างมากมายมหาศาลหลายๆคนอาจจะต้องอ่านตำรับตำราจนร้องห่มร้องไห้แต่ผลที่ดีตามมานั้นคุ้มค่าแต่คุ้มค่าในความเหนื่อยยากลำบากที่คุณทุ่มเทลงไปอย่างแน่นอนฉะนั้นคะแนนที่ได้มาก็เป็นไปตามที่คุณอ่านหนังสือฉะนั้นในเดือนนี้นะครับท่านใดที่กำลังจะเปิดรั้วมหาลัยท่านใดที่กำลังเปิดภาคเรียนหนังสือท่านใดที่คาดหวังในเรื่องของการศึกษาก็ยังถือว่าเป็นคุณแก่ดวงชะตาตนแต่ก็คงไม่ง่ายนะครับอย่างที่คาดหวังไว้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ความเพียรพยายามและความวิริยะอุตสาหะค่อนข้างมาก แล้วเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ซอต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะต้องมีการอพยพโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่ที่ทางอยู่มากพอสมควรความใจร้อนจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนร้อนใจในมิติต่างๆฉะนั้นความใจร้อนความรุ่มร้อนของชาวราศีมังกรนะครับซอก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆใจร่มๆนะครับหลายสิ่งหลายอย่างคงต้องใช้ความอดทนมากพอสมควรไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเกณฑ์ของดาวพฤหัสก็ยังส่งคุณไงดวงชะตาในเรื่องเงินเรื่องทองการคาดหวังใดๆในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีมังกรนั้นเป็นไปตามนั้นครับแต่เหนื่อยยากลำบากหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าเหนื่อยยากลำบากมากทีเดียวนะครับฉะนั้นชาวราศีมังกรนะครับท่านใดที่ทำงานทำมาหากินอยู่นั้นนะครับการคาดหวังในเรื่องเงินทองการคาดหวังในเรื่องของรายได้การคาดหวังใดๆในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับยังเป็นไปตามนั้นนะฮะยังเป็นไปตามนั้นยังถือว่าดีอยู่แต่เหนื่อยไหมคงต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับฉะนั้นลูกค้าเข้าร้านนะครับนะฮะก็คงต้องบริการเยอะหน่อยนะครับใครที่เปิดร้านค้าร้านขายลูกค้าก็อาจจะมาอุดหนุนนะครับอย่างเนืองแน่นนะครับก็เป็นผลดีกับดวงชะตาแต่ดาวการงานกลับไม่ได้สอดคล้องกันเลยกำลังดาวของดาวการงานนั้นไม่ได้มีเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ดูจะย้อนแย้งกันอยู่พอสมควรในเรื่องของการงานฉะนั้นในตรงส่วนของดาวการงานนั้นนะครับซอต้องบอกว่าเป็นไปโดยทั่วไปฉะนั้นการที่จะได้มาซึ่งเงินทองนะครับก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยมันได้มาตามที่มันควรจะเป็นแต่ด้วยดาวการงานนะครับมันไม่มีกำลังในชะตาและองศาดาวนั้นก็อยู่ในองศาที่ซอไม่ชอบใจและเชื่อว่าหมอดูหลายๆสำนักก็ไม่ชอบใจ ฉะนั้นในเรื่องของการงานนะครับก็ยังถือว่าโดยทั่วไปอยู่ฉะนั้นสอดคล้องกับเรื่องเงินเรื่องทองไหมไม่ได้สอดคล้องกันสักทีเดียวฉะนั้นการจะคาดหวังในความสำเร็จในเรื่องของการงานกลับไม่ได้โดดเด่น เฮ้ยแล้วเมื่อไม่โดดเด่นค้าขายไม่ได้แล้วเงินทองจะมาอย่างไงยังค้าขายได้ครับนะฮะไม่ได้ดูแย่แต่เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เป็นไปตามเป้า ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังมากนักเช่นเราคาดหวังว่าเอ้ยจะขายของได้100 บาทนะครับก็อาจจะขายได้สัก80อะไรประมาณนี้ดีไหมก็ยังดีอยู่นะครับแต่ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบางประการที่ต้องแก้ไขอยู่พอสมควรฉะนั้นใครที่ทำงานนะครับก็ควรจะต้องมีสติแล้วก็แก้ไขกันไปทีละช็อต ในตรงส่วนของเรื่องของความรักน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ซ้อห่วงชาวราศีมังกรอย่างมากมายมหาศาลหลายๆคนนะครับอาจจะใส่อารมณ์ซึ่งกันและกันซ้อใช้คำนี้นะฮะใส่อารมณ์ซึ่งกันและกันหรือหลายๆคนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพาคนมาดูตัวพาคนมาให้รู้จักก็เป็นไปได้ฉะนั้นนะครับในเรื่องของความรักหลายๆคนนะครับอาจจะต้องทะเลาะทุ่มเถียงกับคู่ครองทะเลาะทุ่มเถียงกับคนรักและมีโอกาสที่จะแตกหักไหมนะครับก็ซ้อต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะแตกหักอยู่พอสมควรฉะนั้นนะครับก็คงต้องระมัดระวังส่วนใครที่พ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาจู้จี้จุนจ้านนะครับในเรื่องของชีวิตคู่ก็ยิ่งจะปวดหัวเข้าไปใหญ่ ของแกแฟนแกอย่างนั้นแฟนแกอย่างนี้ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะครับก็คงวิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากฉะนั้นก็คงต้องทำใจนะครับการที่พ่อแม่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตรักชีวิตคู่และทำให้คู่ครองหรือการครองคู่ของเรานั้นมีปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีมังกรต้องใจเย็นๆใจร่มๆขอให้โชคดี